โอ้ลุงการลุงการครับเจอกันเจอกัน
สวัสดีครับบอสสวัสดีครับ
ครับโอ้ทีมงาน จี โอ วัน บ้านนักกีฬาสุดยอดสุดยอด
ได้ได้มาหลายหลายครับ เจอพระเจ้า
สวง ได้ขี่ป่ะล่ะเดี๋ยว
บ่ละโคตรแต่ไม่มันก็มีอันบอลออกมาสี สีสีดา
ได้ขี่ป่ะได้ขี่ใช่ไหมขี่จะเสีย
ได้ขี้เลยดิ
แต่รีบตรวจ โอ้รถติดรถติด
กลับบ้านเลยบ่
ก่อนครับ
ขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณงานเฟอร์นิเจอร์นะครับเด้อขอมาส่งกันครับผมขอบคุณหลายๆครับ เวลาออกมาแล้วครับผม
คนเฮ็ดงานโรงงานเป็นตัวของครับ ครับหูเหมือนเลย สุดยอดครับ ครับแนะนำหม่องสิพัน สุดยอดนะครับ ต่างชาติงงอ่ะ เขาคือใคร ซุปเปอร์สตาร์ไทยแลนด์เด้อสิบอกให้ เดี๋ยวมีช่วงหนาชาวต่างชาติ
ขอบคุณครับขอบคุณสติ๊กเกอร์นะครับ
งงเลยอาปากข้างเลยสาวจีน แทบชอบแล้วคนอ่ะแต่คนนี้งงเลย เจ้าพวกเรา สาวหลาด้วยเนี่ย สาวหลาไปด้วยเนี่ย
เอารถแห่ให้เราดูกัน
สนุชสนุชสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สนุชครับ สนุชครับผม
ขึ้นไปชั้นสี่
โอเคป้าเดี๋ยวรถจะมารอรับ
ชั้นสี่ ใช่ไหมขึ้นอันนี้เลยไหม
พี่น้องเดียววัดเดียวพี่น้องบ้านบ้านไหนพี่น้องบ้านบ้านพี่น้อง ยอด บ้านไหนคนคนเป็นรถอย่างนี้ครับ รถของนั่นรถที่ช่องนั่นเดี๋ยวมันไล่คนเรื่องหนา สามคืนตัวคนเจ็ด เดี๋ยวบินไปบินกลับว่าได้กินเลย ชื่อตัวยังมีแม่ เอา โอ้ยเดี๋ยวใช้ตัวไปอีกคลิปนึงนะ
ถ่ายรูปกันยัง
มือจะมาอุ้งยิงสี่หัวมาเดี๋ยวอีกท่าน ตัวบินไปกลับไปเลย
ไม่ได้ถ่ายคลิป
นักท่องเที่ยวลุงครับเราตามใครกัน
ได้อยู่นะ ไม่ไม่ไม่มันล็อก ใช่ปล่อยเลยมันล็อกเลย ถ้าเราไม่งัดตรงนี้ค่ะถ้าเราจับเลยขึ้น ไปค่ะ
ถ้ามันเตียกกันมันนั่น มันเตียกไอ้ดอกเขา ก็น่าว่า
ไป
หอมผู้ใด มา
ที่ที่สนามบิน
สวัสดีครับ
เพิ่นเอาได้ซ้ำนี่บ่ ทักทายเสียเอว
ยูโน่เสียนุ่นยูโน่เสียนุ่น
เอ็มพักพัก
อีลาอีลา
ที่พ่อไม่ไปนะเนี่ย ช่องหนูขึ้นจะล่มทลายเลย
เดี๋ยวรอบหน้าเราเรียกเสือสองเอลน้ำดิ เมืองจากเสียอามแล้ว
อันนี้ต้องขอบคุณพ่อการไทยกับ
ต้องใส่
แม่บีที่ได้นะช่องแม่พยาขึ้นแบบ
สุดยอดเลย
คนดูสามล้านอ่ะตอนเนี้ย สองหมื่นนิดๆอ่ะ ใช่คนดูสามล้าน
เขาว่าเข้าห้องน้ำอยู่ก็รีบออกมาดีนะ
ใช่ เป้าออกมาเลยเดี๋ยวไม่ทันไม่ทันพี่เก็บเนาะ
โอ้นานอยู่เลยรถไปไหนแล้วเก็บไปไหนแล้วครับ ครับพี่น้องครับ ถึงเวลา
พี่นิกกี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พอกันมือแรกพอกันมือแรกกินซ่ารังสิตนะครับผม
เย็นนี้ตลาดกินซาลังสิตนะครับพี่น้องเป็นแฟน
เช็คเช็คของก่อน
น้อยเป็นแฟน บัวครับเดลากับ กับบ้าน
ใช่นะ
เชิญมาได้กว่า
เปิดหน้าเปิดหน้า ดึงแมสออก
อาจารย์ให้ผมเนี่ย เอาให้ผมเนี่ยใครกำลังจะฆ่าลูก
เสียอาม
สาวญี่ปุ่นนี่นี่
รถมากหรอบ่ ไม่มันสีหาวนอน เฮ้ยมีวันเนี้ยนี่วันเนี้ย โอ้นี่ลงคาถา
คนไปเบิงช่องสาวน้อยเพชรบ้านแดง พี่นิกกี้ไลฟ์สดอยู่ด้วยครับพี่น้องเด้อ พอกันไหมครับฝากเบิ่งคลิปน้ำด้วยครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ
ตั้งสิบเก้าต่อหกนะครับ
ไปเที่ยวประมาณมันแช่ออนเซ็นเป็นชั่วโมง
ชิวเลยอ่ะ ชิว
เราไปกินข้าวกัน
เดี๋ยวไปเจอที่รังสิต
จะไปเอารถ
ฮัลโหล
ไป
ติดเหลือง โคตร
เมื่อผู้ใดไทย